เสร็จแล้วครับกล้วยบวชชีผม นะครับ
เอาพี่ชาญกล้วยได้แล้วเอาไปเลย
เอามา
ทำกล้วยบวชชีให้กินหน่อย
มาหั่นก่อน น้ำร้อนแล้วก็ใส่เกลือไปสัก2 ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ต้มสัก10 นาทีหรือ15 นาทีนะครับ แล้วก็ไปแช่น้ำเย็นไว้เลยนะครับ ครับก็เก็บเปลือกออกนะครับทีนี้ ครับก็ตั้งตาเลยนะครับ นะครับก็ใส่อ่างตีนะครับ ประมาณ2 ถ้วยนะครับ ก็ใส่เกลือไปครับ แล้วก็ใบเตย ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปเลยนะครับ200 กรัม น้ำตาลทรายครับผมใส่ไป200 กรัมนะครับความหวานแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบเลยนะครับไปปรับเปลี่ยนเอาเอง เดือดปักๆแล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยนะครับพี่น้อง ทำไมแล้วนะเพื่อนๆกล้วยบวชชี นะครับถูกใจใส่เกี้ยวเลยนะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับก็ใส่หัวจีลงไปเลย เนี่ยกล้วยที่ผมทำนะครับเดี๋ยวไปต้มก่อนมันจะไม่กวาดนะครับ แล้วก็เวลากินนี่มันจะนึบๆ มันจะไม่เละ รสชาติไม่กวาดเลยนะครับถูกใจได้ว่างนะครับ ช่วงนี้เอาใจใส่เกี้ยวไปก่อนนะครับ